โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง SNiPEZ นะครับ ร้าน Bubbleshop บริการกด gift game pass ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Blox Fruits Rival King Legacy Fisch ก็มีนะครับผม หรือจะเป็นแบบต่างๆนะครับ อย่างเช่นเบสบอลก็มีเช่นกันนะครับผมเนาะและตอนนี้ยังมีบริการกด Robux แบบ VIP Server และ ID Pass อีกด้วยนะครับผมบอกได้ว่าบริการดีสุดๆ ดีขนาดนี้นะครับไม่จัดมาได้แล้วนะครับ ไปจัดกันได้เลยที่ร้าน Bubbleshop ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox ชื่อว่า Anime World Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัวละครอย่าง Castoria หรือว่า Ultimis นะครับอันนี้เป็นชื่อในเกมเนาะนะครับผมระดับ UR บวกๆกันนั่นเองนะครับผมมาดูกันซิว่าตัวนี้จะเก่งขนาดไหนและคุ้มค่าต่อการ EVO หรือเปล่านะครับผมไปฮะเดี๋ยวของ EVO นะครับผมขึ้นให้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผม EVO ไปแล้วนั่นเองเนาะแล้วก็ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นคอร์สของเจ้าตัวของ Castoria นั่นเองนะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันในด่านดีกว่านะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มในแบบต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Anime World Tower Defense หรือ Anime Last Stand นะครับผมและไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทนะครับวันนี้ผมขอนำเสนอแอปหนึ่งนะครับผมที่สามารถช่วยตรงนี้ได้นั่นคือแอปของ UG4 นั่นเองครับ UG4 นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับสามารถฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนั่นเองครับ UG4 นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับผมเปรียบเสมือนเป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับเพราะกลัวที่แบตจะเสื่อมนะครับผมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับ UG4 สามารถช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนั่นเองครับ UG4 นะครับผมราคาเริ่มต้นวันละแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเนาะตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นระดับของ MVP ดูนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งราคานะครับจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น1เท่านะครับแต่สเปคที่ได้นั้นจะสูงกว่าเกือบ3เท่าเลยนั่นเองนะครับผมเนาะตัว MVP นะครับผมจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้งานดีกว่าแน่นอนครับและสบายกว่าแน่นอนครับผมเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมตัวแอปของ UG4 นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ข้างล่างนี้เลยนั่นเองนะครับผมและอย่าลืมกรอกโค้ดด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมมาฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเจ้าตัวของ Castoria กันก่อนเลยนั่นเองนะครับผมแล้วผมลืมพูดไปเลยนะครับ buff ที่เหมาะกับน้อง Castoria นะครับผมก็คือ buff ของ The Honor One จะเหมาะที่สุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็รองลงมาเป็น Streamliner และเป็น Giant Slayer นะครับสาม buff นี้เล่นได้หมดเลยนะครับผมมาฮะมาเริ่มการวางเจ้าตัวของ Castoria กันเลยดีกว่านะครับผมวางขั้นแรกนะครับวงค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็วางได้เลยครับแต่ว่าเสียดายนิดนึง circle ค่อนข้างเล็กนะครับตีเร็วมาก3วินะครับแล้วน้องไปไหนนะเฮ้ยไปแล้ว Castoria ผมไปแล้วนะฮะยังไม่ทันได้ดู damage เลยนะฮะอ่ะขอ kill enemy ก่อนละกันนะครับ damage Castoria นะครับวางเริ่มต้นอยู่ที่ 157,640 นะครับผมและก็มี passive ติดตัวของน้องก็คือการที่วางไปแล้วนะครับจะ heal นะครับผม heal เลือดบ้านนะครับเพิ่มเลือดบ้านแล้วกันเป็นการเพิ่มเลือดบ้านตามวิของน้องนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือ3วิ heal 1ครั้ง3วิ heal 1ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ passive นะครับผมก็จะเป็นresist นั่นเองครับกันสถานะได้ก็คือมันเป็นธาตุแสงนะครับเอาง่ายๆเล่นแทนกิลกาเมสได้ครับ พูดตรงนี้เลยนะครับ Castoria เล่นแทนกิลกาเมสได้ครับแล้ว damage ค่อนข้างแรงด้วยนะครับผมแต่ถามว่าดีกว่ากิลไหมครบจบกว่ากิลไหมก็เรียกว่าไม่นะครับเพราะกิลมันตี dot ได้นะครับผม Castoria ยังตีไม่ได้เนาะก็กิลก็ยังเก่งกว่าในเรื่องนี้นะครับผมแต่ถ้าถามเรื่องครบจบในตัวเดียวทั้งเพิ่มเลือดบ้านทั้งกันสถานะได้และเป็นธาตุแสง Castoria ครับก็ Castoria สามารถเอาไปเล่นแทนกิลในด่านของเออร์เบรอนได้หรือว่า collab อะไรนะ collab ทักอย่างนะฮะผมจำชื่อไม่ได้แล้วอ๋อ collab คาเมลอตนั่นเองนะครับผมมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับ อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับผมเมื่อกี้น้องตีไปแล้วตีให้ดูไปแล้วนะครับตีประมาณ1ฮิตถึง2ฮิตนะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าตีตรงนี้มันจะออก map ไปเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับเลือกอัปเกรดกันเลยดีกว่าครับ อัปเกรดที่2นะครับใช้อยู่ที่ 4,250 นะครับบวก damage 401,987บวกแรกอีก5ครับ อัปเกรดที่3นะครับใช้อยู่ที่ 6,375 ครับบวก damage 419,000 401,987ครับบวกระยะอีก5ครับ อัปเกรดที่4นะครับใช้อยู่ที่ 9,031 นะครับบวก damage 346,812บวกแรกอีก10ครับ ปึ๊บ นี่นะฮะก็ยิ่งอัปเกรดนะครับผมน้องก็จะยิ่งเพิ่มการฮิวเลือดบ้านไปด้วยนั่นเองนะครับผม นะฮะในขั้นนี้ตีเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอเรียกมอนออกมาหน่อยแล้วกันนะครับ นี่อ่ะก็จะตีเป็นทางตรงนะครับก็ค่อนข้างหลายฮิตนะแล้วก็ตีแอนอัปเกรดที่4นะครับถือว่าเร็วมากนะ แต่ว่าวงมันเล็กไปหน่อยนะครับอัปเกรดที่5นะครับใช้อยู่ที่ 11,156 นะครับ damage 504,454แรงอีก5ครับอัปเกรดที่6นะครับใช้อยู่ที่ 12,750 นะครับ damage 520,219แรงอีก5ครับอัปเกรดที่7นะครับใช้อยู่ที่ 15,938 บวก damage นะครับ 788,210บวกแรงอีก10นะครับตีเพิ่มอีก2วิมีท่าใหม่ชื่อว่าอวารอนเลนั่นเองนะครับตีเป็น circle อ๋อผมลืมพูดชื่อท่าใหม่ในอัปเกรดขั้นที่4ไปเลยเนาะขออภัยด้วยนะครับ อัปเกรดที่7นะครับจะเป็นการตี circle ที่วงค่อนข้างแรงเลยนั่นเองวงค่อนข้างใหญ่แล้วกันนะครับไม่ใช่แรงนะฮะเนาะนี่ฮะก็ประมาณนี้เลยนั่นเองสำหรับเจ้าตัวของ Castoria นั่นเองนะครับ แล้วคือก็เพิ่มเลือดบ้านเรื่อยๆแล้วเยอะด้วยนะครับไม่ใช่เล่นๆเลยนะอัปเกรดที่8นะครับจะอยู่ที่ 19,656 นะครับบวก damage 819,738และอีก5ครับ อัปเกรดที่9นะครับจะอยู่ที่ 23,906 นะครับ damage 1,339,958และอีก5ครับ อัปเกรดที่10นะครับใช้อยู่ที่ 26,563 นะครับบวก damage 1,500,000 อาตีกลมๆเลยครับ 1,500,000บวกอีก10ครับแล้วก็ลบวิโจมตีอีก1นะครับมีท่าชื่อว่าอาวารอนไลท์ตีเป็น circle ครับ การโจมตีเป็นไง ก็ถือว่าเยอะนะทุกคนนะฮะ แล้วก็บวกเลือด ถือว่าเยอะเลยนะฮะนี่ 15,000นะครับ อัปเกรดต่อไปครับอัปเกรดที่11นะครับจะอยู่ที่ 29,219 บวก damage 140,000 38,000นะฮะ778บวกระยะ5ครับ อัปเกรดที่ 12 นะครับใช้อยู่ที่ 31,875 นะครับบวก damage 3,152,811บวกระยะ5ครับ อัปเกรดที่ 13 นะครับใช้อยู่ที่ 53,125 นะครับบวก damage 4,413,960บวกระยะ5ครับ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวของน้อง Castoria นั่นเองนะครับผม damage นะครับไม่ buff นะครับผมเนาะ damage จะอยู่ที่ 15 ล้านครับ15,760,000ระยะ 219 ถือว่าเยอะมากนะครับแถมฮิวเลือดบ้านอยู่ที่ เท่าไหร่ 25,000 ครับ เยอะนะครับถ้าเทียบกับตัวที่เพิ่มเลือดบ้านแล้วแต่ว่าทำ damage ไม่ได้เนี่ยผมว่าเยอะเลยนะครับผมสำหรับการเพิ่มเลือดบ้านเท่านี้นะ ตีแค่4วิครับตีค่อนข้างเร็วแล้วก็ตีแอร์ได้แล้วก็กันสถานะได้ด้วยเพราะเป็น resist นั่นเองนะครับแถมมี skill กดในอัปเกรดขั้นท้ายนะครับป้องกันฐานนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวละครที่อยู่ในวงของน้องนะครับ ไม่ใช่ในวงดิ in the field เลยนั่นเองนะครับผมไม่รู้ไม่ชัวร์ว่าใน in the field เนี่ยจะอยู่ในวงของน้องหรือว่าอยู่ใน เรียกว่าอะไรดี อยู่ใน map นะครับผมอ่ะ วางง่ายๆเลยกันนะครับผมเป็น นี่แล้วกันยูเมโกะนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางเป็นอุราฮาระนะครับผมอ่ะ นี่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม buff กันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะ buff อุราฮาระครับ damage จะอยู่เท่าไหร่ damage ขึ้นมาเป็น39 ล้านนะฮะโอเคนะครับ เรื่องการฮิวเลือดบ้านไม่ได้เพิ่มตามจำนวนของการเพิ่ม damage นะครับผมจะล็อกไว้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะเพื่อใครคิดว่ามันจะสเกลตาม damage นะครับไม่ใช่นะฮะ แล้วก็ buff ของ อายาโนโคจินะครับ เป็น กลายเป็น60 ล้าน นะครับ damage 60 ล้าน โหอันนี้เยอะมากเลยนะทุกคน เยอะมากเลยนะครับ60 ล้าน ชนะธาตุไปก็คูณไป120 ล้านทำไม damage มันเวอร์นะครับผมโอ้โห เวอร์มากนะฮะอ่ะแต่จริงๆอ่ะเราเล่นไม่ได้เล่นขนาดนี้หรอกครับถ้าเราเล่นจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะโชว์ buff ที่เราเล่นกันจริงๆให้ดูนะครับว่ามันจะเป็น buff อะไร นะครับผมอ่ะ ผมอยาก buff อย่างนี้มากกว่านะเวลารีวิวนะครับเพราะว่า เราเล่นปกติเราเล่นอย่างนี้นะครับนี่ buff ไอ buff อายาโนะนะฮะ damage 54 ล้านครับห่างกันแค่6ล้านเองนะครับผมอันนี้คือเราเล่นปกติก็คือ damage 54 ล้านถือว่าเยอะมากๆนะสำหรับ Castoria นะครับผมเนาะเป็นได้ทั้ง sup เป็นได้ทั้ง damage คุ้มค่าแก่การทำมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวของ Castoria นะมีไว้ใน ID ก็ไม่เสียหายนะครับถึงจะไม่ได้ดีเท่ากิลนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าทำนะครับเพราะว่าเพิ่มเลือดบ้านได้ด้วยตัวของมันเองเราจะไม่ได้ต้องเปลืองช่องในการเพิ่มเลือดบ้านนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเรามากด skill กดกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ Castoria นะ กดเลยครับ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนนะฮะ โอเคนะครับผมอ่ะ โต๊ะกลมอะไรเอ่ยโต๊ะกลมแห่งอวารอนหรือเปล่านะครับถ้าแปลผิดขออภัยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ดูเฟซ นะครับผมอ่ะนี่ครับก็จะทำให้เพื่อนนะครับผมติด resist นะครับไปด้วยเห็นไหมนะฮะในวงนั่นเองนะครับ50วิถือว่านานนะถือว่าเยอะมากเรามาดูตรงนี้ครับโอเคก็คือใน field ก็คือ ในวงของ Castoria นั่นแหละนะครับผมในระยะของ Castoria นะครับผมจะทำให้ตัวละครที่อยู่ในวงนะครับติด resist ไปนะครับเนาะจาก skill ของ skill กดนั่นเองนะครับและกันบ้าน50วิทั้งหมด50วิด้วยนะครับ เป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับแปะ resist ให้เพื่อนได้นะครับผมและเก่งมากๆด้วยสำหรับเจ้าตัว Castoria ผมแนะนำให้ทำนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรมีใน ID มากๆเลยนั่นเองสำหรับเจ้าตัวของน้อง Castoria หรือ Ultimis นั่นเองครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวในวันนี้นะครับผมก็ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ